พระไตรภาคีแห่งโชคลาภ สามพระอรหันต์แห่งโชคลาภ พระไตรภาคีแห่งโชคลาภ มีด้วยกันสามองค์ คือ พระศิวลี พระสังกัจจายน์ และพระอุปคุต หรือพระบัวเข็ม ทุกครัวเรือนจึงควรมีพระอรหันต์ทั้งสามองค์นี้ไว้สักการะบูชาเพื่อความโชคดี พระอรหันต์สิวลี ผู้ใดได้บูชาหรือมีติดบ้าน สถานที่ประกอบการค้าที่ทำงานจะบังเกิดมหาโชคลาภ พระอรหันต์สังกัจจายน์ ผู้ใดได้บูชาหรือมีติดบ้าน สถานที่ประกอบการค้าที่ทำงาน จะพบแต่ความอุดมสมบูรณ์ ร่ำรวยทั้งชีวิตมีแต่รอยยิ้ม ความสุขและมีปัญญาธรรมในชีวิตทุกคน พระอรหันต์อุปคุต ผู้ใดได้บูชาหรือมีติดบ้าน สถานที่ประกอบการค้าที่ทำงาน จะพบแต่ความสำเร็จ อุปสรรคความขัดข้อง ความไม่มีต่างๆ จะมาลายหายไป คาถาบูชาสามพระอรหันต์แห่งโชคลาภ ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินาสกาเลนะ พุทธังปูเชมิ อิมินาสกาเลนะ ธัมมังปูเชมิ อิมินาสกาเลนะ สังฆังปูเชมิ อิมินาสกาเลนะ ศิวลีเถระปูเชมิ อิมินาสกาเลนะ สังกัจจายเถระปูเชมิ อิมินาสกาเลนะ อุปคุตเถระปูเชมิ ศิวลี สังกัจจาย อุปคุตจะมหาเถโล เทวตานะละปูชิโต โสละโห ปัญจยาทิมหิ อหังวันทามิ ตังสทา เอหิบูชา เอหิจิตติจิตตัง อินทราพมมัง มนุสสังจะภูชิตัง ศิวลี อาราธนานัง นชาลีติ สังกจาย อาราธนานัง ณปุเนวัง อุปคุตอาราธนานัง จิตติลาภัง จิตตังสุขัง ศิวลีประสิทธิเม สัพพะลาภัง สัทธาโสถี สังกัจจายประสิทธิเม มหาโภคัง สุขขัง ปัญจยาทิมหิ อุปคุตประสิทธิเม มหาลาภัง สัพพะสุโข ภวันตุเม อิมินาสกาเลนะ พุทธังปูเชมิ อิมินาสกาเลนะ ธัมมังปูเชมิ อิมินาสกาเลนะ สังฆังปูเชมิ อิมินาสกาเลนะ ศิวลีเถระปูเชมิ อิมินาสกาเลนะ สังกัจจายเถระปูเชมิ อิมินาสกาเลนะ อุปคุตเถระปูเชมิ ศิวลี สังกัจจาย อุปคุตจะมหาเถโล เทวตานะละปูชิโต โสละโห ปัญจยาทิมหิ อหังวันทามิ ตังสทา เอหิบูชา เอหิจิตติจิตตัง อินทราพมมัง มนุสสังจะภูชิตัง ศิวลี อาราธนานัง นชาลีติ สังฆจาย อาราธนานัง ณปุเนวัง อุปคุตอาราธนานัง จิตติลาภัง จิตตังสุขัง ศิวลีประสิทธิเม สัพพะลาภัง สัทธาโสถี สังฆจายประสิทธิเม มหาโภคัง สุขขัง ปัญจยาทิมหิ อุปคุตประสิทธิเม มหาลาภัง สัพพะสุโข ภวันตุเม อิมินา สักกาเลนะ พุทธังปูเชมิ อิมินา สักกาเลนะ ธัมมังปูเชมิ อิมินา สักกาเลนะ สังฆังปูเชมิ อิมินา สักกาเลนะ สีวลีเถระปูเชมิ อิมินา สักกาเลนะ สังกัจจายเถระปูเชมิ อิมินา สักกาเลนะ อุปคุตเถระปูเชมิ สีวลี สังกัจจาย อุปคุตจะมหาเถโล เทวตานะละปูชิโต โสละโห ปัญจยาทิมหิ อหังวันทามิ ตังสทา เอหิบูชา เอหิจิตติจิตตัง อินทราพมมัง มนุสสังจะภูชิตัง สีวลี อาราธนานัง นชาลีติ สังกัจจาย อาราธนานัง ณปุเนวัง อุปคุตอาราธนานัง จิตติลาภัง จิตตังสุขัง ศิวลีประสิทธิเม สัพพะลาภัง สัทธาโสถี สังกัจจายประสิทธิเม มหาโภคัง สุขขัง ปัญจยาทิมหิ อุปคุตประสิทธิเม มหาลาภัง สัพพะสุโข ภวันตุเม อิมินา สักกาเลนะ พุทธังปูเชมิ อิมินา สักกาเลนะ ธัมมังปูเชมิ อิมินา สักกาเลนะ สังฆังปูเชมิ อิมินา สักกาเลนะ สีวลีเถระปูเชมิ อิมินา สักกาเลนะ สังกัจจายเถระปูเชมิ อิมินา สักกาเลนะ อุปคุตเถระปูเชมิ สีวลี สังกัจจาย อุปคุตจะมหาเถโล เทวตานะละปูชิโต โสละโห ปัญจยาทิมหิ อหังวันทามิ ตังสทา เอหิบูชา เอหิจิตติจิตตัง อินทราพมมัง มนุสสังจะภูชิตัง สีวลี อาราธนานัง นชาลีติ สังกัจจาย อาราธนานัง ณปุเนวัง อุปคุตอาราธนานัง จิตติลาภัง จิตตังสุขัง ศิวลีประสิทธิเม สัพพะลาภัง สัทธาโสถี สังกัจจายประสิทธิเม มหาโภคัง สุขขัง ปัญจยาทิมหิ อุปคุตประสิทธิเม มหาลาภัง สัพพะสุโข ภวันตุเม อิมินาสกาเลนะ พุทธังปูเชมิ อิมินาสกาเลนะ ธัมมังปูเชมิ อิมินาสกาเลนะ สังฆังปูเชมิ อิมินาสกาเลนะ สีวลีเถระปูเชมิ อิมินาสกาเลนะ สังกัจจายเถระปูเชมิ อิมินาสกาเลนะ อุปคุตเถระปูเชมิ สีวลี สังกัจจาย อุปคุตจะมหาเถโล เทวตานะละปูชิโต โสละโห ปัญจยาทิมหิ อหังวันทามิ ตังสทา เอหิบูชา เอหิจิตติจิตตัง อินทราพมมัง มนุสสังจะภูชิตัง สีวลี อาราธนานัง นชาลีติ สังกัจจาย อาราธนานัง ณปุเนวัง อุปคุตอาราธนานัง จิตติลาภัง จิตตังสุขัง ศิวลีประสิทธิเม สัพพะลาภัง สัทธาโสถี สังกจายประสิทธิเม มหาโภคัง สุขขัง ปัญจยาทิมหิ อุปคุตประสิทธิเม มหาลาภัง สัพพะสุโข ภวันตุเม อิมินาสกาเลนะ พุทธังปูเชมิ อิมินาสกาเลนะ ธัมมังปูเชมิ อิมินาสกาเลนะ สังฆังปูเชมิ อิมินาสกาเลนะ ศิวลีเถระปูเชมิ อิมินาสกาเลนะ สังกจายเถระปูเชมิ อิมินาสกาเลนะ อุปคุตเถระปูเชมิ ศิวลี สังกจาย อุปคุตจะมหาเถโล เทวตานะละปูชิโต โสละโห ปัญจยาทิมหิ อหังวันทามิ ตังสทา เอหิบูชา เอหิจิตติจิตตัง อินทราพมมัง มนุสสังจะภูชิตัง ศิวลี อาราธนานัง นชาลีติ สังกจาย อาราธนานัง ณปุเนวัง อุปคุตอาราธนานัง จิตติลาภัง จิตตังสุขัง ศิวลีประสิทธิเม สัพพะลาภัง สัทธาโสถี สังกจายประสิทธิเม มหาโภคัง สุขขัง ปัญจยาทิมหิ อุปคุตประสิทธิเม มหาลาภัง สัพพะสุโข ภวันตุเม อิมินา สักกาเลนะ พุทธังปูเชมิ อิมินา สักกาเลนะ ธัมมังปูเชมิ อิมินา สักกาเลนะ สังฆังปูเชมิ อิมินา สักกาเลนะ สีวลีเถระปูเชมิ อิมินา สักกาเลนะ สังกัจจายเถระปูเชมิ อิมินา สักกาเลนะ อุปคุตเถระปูเชมิ สีวลี สังกัจจาย อุปคุตจะมหาเถโล เทวตานะละปูชิโต โสละโห ปัญจยาทิมหิ อหังวันทามิ ตังสทา เอหิบูชา เอหิจิตติจิตตัง อินทราพมมัง มนุสสังจะภูชิตัง สีวลี อาราธนานัง นชาลีติ สังกัจจาย อาราธนานัง ณปุเนวัง อุปคุตอาราธนานัง จิตติลาภัง จิตตังสุขัง ศิวลีประสิทธิเม สัพพะลาภัง สัทธาโสถี สังกัจจายประสิทธิเม มหาโภคัง สุขขัง ปัญจยาทิมหิ อุปคุตประสิทธิเม มหาลาภัง สัพพะสุโข ภวันตุเม อิมินา สักกาเลนะ พุทธังปูเชมิ อิมินา สักกาเลนะ ธัมมังปูเชมิ อิมินา สักกาเลนะ สังฆังปูเชมิ อิมินา สักกาเลนะ สีวลีเถระปูเชมิ อิมินา สักกาเลนะ สังกัจจายเถระปูเชมิ อิมินา สักกาเลนะ อุปคุตเถระปูเชมิ สีวลี สังกัจจาย อุปคุตจะมหาเถโล เทวตานะละปูชิโต โสละโห ปัญจยาทิมหิ อหังวันทามิ ตังสทา เอหิบูชา เอหิจิตติจิตตัง อินทราพมมัง มนุสสังจะภูชิตัง สีวลี อาราธนานัง นชาลีติ สังกจาย อาราธนานัง ณปุเนวัง อุปคุตอาราธนานัง จิตติลาภัง จิตตังสุขัง ศิวลีประสิทธิเม สัพพะลาภัง สัทธาโสถี สังกจายประสิทธิเม มหาโภคัง สุขขัง ปัญจยาทิมหิ อุปคุตประสิทธิเม มหาลาภัง สัพพะสุโข ภวันตุเม อิมินาสกาเลนะ พุทธังปูเชมิ อิมินาสกาเลนะ ธัมมังปูเชมิ อิมินาสกาเลนะ สังฆังปูเชมิ อิมินาสกาเลนะ สีวลีเถระปูเชมิ อิมินาสกาเลนะ สังกจายเถระปูเชมิ อิมินาสกาเลนะ อุปคุตเถระปูเชมิ สีวลี สังกจาย อุปคุตจะมหาเถโล เทวตานะละปูชิโต โสละโห ปัญจยาทิมหิ อหังวันทามิ ตังสทา เอหิบูชา เอหิจิตติจิตตัง อินทราพมมัง มนุสสังจะภูชิตัง สีวลี อาราธนานัง นชาลีติ สังกจาย อาราธนานัง ณปุเนวัง อุปคุตอาราธนานัง จิตติลาภัง จิตตังสุขัง ศิวลีประสิทธิเม สัพพะลาภัง สัทธาโสถี สังกัจจายประสิทธิเม มหาโภคัง สุขขัง ปัญจยาทิมหิ อุปคุตประสิทธิเม มหาลาภัง สัพพะสุโข ภวันตุเม